はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ ngs Headline ครั้งที่ สามสิบเก้า เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในวันนี้กันก่อนนะครับ นั่นก็คืออัปเดตตอนต้นเดือน เก้า วันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในวันนี้จะมีอัปเดตแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือการเพิ่ม rank สอง ของตัว Planet Crusher Blitz หรือก็คือ quest ของตัวบอส Dark f i l e Darion นั่นเองนะครับ ที่จะมี rank ที่ สอง กันแล้ว ซึ่งก็เจอกับบอสตัวเดิมที่มีความยากมากขึ้น มี movement การโจมตีอันใหม่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีการจำกัดการตาย ห้า ครั้ง แล้วก็มีเวลาจำกัดกันอยู่ด้วย แล้วก็ด้วยความที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนตัว quest ระดับยาก ตัวงานและสัปดาห์ที่ได้รับแต้ม เอส ดี ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว quest นี้กันด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน เก้า กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เปิดมาก็จะเป็น Limited Quest นะครับ ที่จะมีชื่อว่า Zenith Five Five จะเป็น Limited Quest ที่จะเป็นการรวมบอสจากหอคอยลูเชลูที่เป็นตระกูลลุยโนตัวสีดำนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มบอสตัวใหม่เข้าไปด้วยกับตัวลุยโนอันจูลูนั่นเองนะครับ หรือก็คือบอสสมัย pso ทู ใน episode หก นั่นเองนะครับ ที่ได้กลับมาในโลกของ New Genesis อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องมีการใช้งาน MARS ถึงจะสามารถเข้าเล่นตัว quest นี้กันได้นะครับ คือ quest นี้เนี่ยต้องมีแต้ม Battle Power ถึง แล้วก็มีการปลดล็อกตัวหุ่น MARS กันมาแล้วที่จะสามารถเล่นตัว quest นี้กันได้ แล้วก็จะมีตัวช่วยอย่างเช่นตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้เราสามารถใช้ MARS ในการสู้กับบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็น Mission Pass ในซีซั่นที่ สามสิบหก กันแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องประดับท่า motion สแตมบัตร My Shop ตัวบัตรกาชา เอส ดี แล้วก็ยังมีของพิเศษในครั้งนี้ก็คือจะเป็นตัว mug นั่นเองนะครับ ที่เห็นเป็นสีเขียวมีปีกข้างหลังตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นตัว mug นะครับ เป็นของเด็ดในประจำซีซั่นในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ กับตู้ Shadow Blade Knight จะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบเป็นธีม Dark Knight แล้วก็มีชุดแบบแนวโกธิกกันด้วยนะครับ แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน เก้า เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็นอัปเดตในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เปิดมาก็จะเป็นการเพิ่ม rank ใหม่ให้กับ Ordinal Tower นะครับ ก็จะเป็นตัว quest ที่ในตอนนี้นั้น จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด rank แล้วก็จะมีการเพิ่ม rank ที่ แปด เข้ามาในอัปเดตครั้งนี้นะครับ ซึ่งใน rank ที่ แปด นั้น เราจะได้เจอกับ monster ที่จะแบ่งไปตามแต่ละชั้น ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีตัว Trial เป็นภารกิจที่เราทำกันอยู่ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเราทำภารกิจล้มเหลวหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ตัว quest ก็จะล้มเหลวกันได้นะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นก็จะมีลูกเล่นเป็นตัวช่วยเราสามารถทำการผ่านแต่ละชั้นไปได้เร็วมากขึ้น แล้วก็จะมีทั้งงานตัวใหม่ Trial ตัวใหม่เป็นฉายาที่จะมีของรางวัลที่เป็นเทพในการทำตัวฟิกซ่าอยู่กันด้วยนะครับ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นอัปเดตของตัว Limited Quest นะครับ กับตัว Quest Polaris Fire Fight ก็จะเป็น quest ระดับยากจาก Limited Quest ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือตัว Zenith Fire Fight นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัว quest ที่เราจะไม่ได้ลงกับเพื่อนละ แต่ว่าจะเป็นการลงแบบโซโล่ลงคนเดียวนะครับ จะเป็นการใช้ตัวหุ่น MARS เนี่ยในการสู้กับตัวบอสลุยโนอังจลุเพียงตัวเดียวเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถจบแบบ rank S ได้ ก็จะมีฉายาพิเศษที่เป็นการผ่านในครั้งนี้อยู่กันด้วยนะครับ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวมินิเกม Line Style ก็คือเกมการ์ดนั่นเองนะครับ ที่จะมีการเพิ่มการ์ดใบใหม่เข้ามา ซึ่งก็จะเป็นการ์ดลายใหม่ เอฟเฟกต์ใหม่ๆกันด้วย ซึ่งการ์ดแต่ละใบมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวก็จะมีการทำคลิปอย่างอีกทีหนึ่งไปก็แล้วกันนะครับ และต่อไปก็จะเป็นการ collab ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ กับเรื่องไคจู Number Eight หรือไคจูหมายเลข แปด นั่นเองนะครับ ที่จะมีการ login ประจำวันที่จะได้รับสแตงของเหล่าตัวละครจากไคจูหมายเลข แปด ในครั้งนี้ แล้วก็จะมีตัวตู้กาชา เอ ซี กันด้วยนะครับ กับตัวตู้ไคจู Number Eight Style ก็คือจะเป็นตู้กาชาที่จะมีเหล่าชุดของเหล่าตัวละครที่มา collab กันในครั้งนี้ มีทั้งตัวเครื่องประดับ ทรงผม เสียงของตัวละคร สแตมอะไรพวกนี้อีกมากมายกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Treasure Scat อ่าก็คือตู้กาชาแบบสาย gameplay เป็นตู้ที่ ห้า ที่ก็จะมีการอัปเดตมาในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน เก้า กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เปิดมาก็จะเป็น Limited Quest Unidentified Region X สองพันสี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นตัว Quest Unidentified อีกแล้วนะครับ มันจะเป็น Quest ที่จะให้เราอยู่ในพื้นที่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำการวิ่งวนตี monster เนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ก็จะแบบมีตัวช่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้งานตัวคริสตัลหรือไม่ก็จะเป็นตัว buff Photon Boost Crest ให้เราสามารถรับต่างๆเพิ่มเติมกันได้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวแท้ที่เป็นงานมีของรางวัลอย่างเช่น บัตรยาเมนอยู่กันด้วย จะมีทั้งตัว title หรือก็คือฉายาอันใหม่จากการเล่นตัว quest นี้กันด้วยเช่นกันนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา เอ ซี กันเลยกับตัวตู้ Stylish Autumn นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบเป็นอาแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นชุดเดทแล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดตอย่างสุดท้ายก็จะเป็นอัปเดตในช่วงต้นเดือน สิบ หรือก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจะเป็นวันอังคารนะครับ เมื่อเข้าสู่เดือนใหม่วันใหม่ปุ๊บ ก็จะมีการอัปเดตตู้นี้เข้ามาในทันทีกันเลยนะครับ มันจะเป็นตัวตู้กาชา เอ ซี Revival ก็คือเป็นตู้รีนะครับ กับตัว Revive Collection October ยี่สิบสี่ จะเป็นตู้กาชาที่จะรวมของจากตัวตู้กาชา เอ ซี ของเดือนตุลาคมปีที่แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีของโบนัสที่จะเป็นแบบท่า motion เวอร์ชัน อี เอ็กซ์ เอยจะมีของทางฝั่ง pso ทู อย่างเช่นตัวชุด Ghost Suit Mini หรือไม่ก็จะเป็นเครื่องประดับคิตตี้ตรงประดับส่วนหัวนั่นเองนะครับ ก็สามารถมาหาในตัวตุ๊กตาในครั้งนี้กันได้นะครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็จะเป็นช่วงที่มีข้อความจดหมายจากผู้พัฒนา แล้วก็การตอบคำถามของผู้เล่นนะครับอ่ะก็เริ่มจากจดหมายจากผู้พัฒนาก่อน ในครั้งนี้ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือจะเป็นตัว Limited Quest ที่อัปเดตมาในเดือนกันยายนนี้กับตัว Zenith Firefight นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัว Quest ที่ออกแบบมาเพื่อให้เราใช้ตัวหุ่น เอ็ม เอ อาร์ เอส ในการสู้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวมา ซึ่งหลังจากที่เปิดตัวมามาได้ประมาณสัก หนึ่ง เดือนกันแล้ว ก็ได้เวลาเพิ่มบอสที่ต้องใช้หุ่นอันนี้แหละในการสู้กันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวบอสลุยโนอันจูรุนั่นเองที่ได้เจอถึง สอง ครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ยจะเป็นตัว Limited Quest Zenith Firefight ที่เป็นของสัปดาห์แรก แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัว Limited Quest Polaris Firefight นั่นเองนะครับ ซึ่งสอง quest นี้เนี่ยของรางวัลมันจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าจะยกเว้น การจบ Rank S ของตัว quest ช่วงที่ สอง ที่เป็นตัว Polaris Firefight ที่จะมีของรางวัลที่ดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะถัดมาเรื่องที่ สอง ก็จะเป็นมินิเกม Line Style นั่นเองนะครับ ที่จะมีการเพิ่มตัวละครจากฝั่งของ New Genesis เนี่ยมาเป็นการ์ดในตัวเกมกันแล้ว ก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่ๆอย่างเช่น เทคนิค support ที่จะเป็นสาย debuff ของธาตุน้ำแข็ง จะมีเอฟเฟกต์ พี พี Down ที่แบบเน้นในการ save พี พี ฟื้น พี พี กันได้ จะมีเอฟเฟกต์ barrier support ที่จะเป็นการป้องกันสถานะ stun หรือไม่ก็ป้องกันการขยับตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามก็สามารถป้องกันได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการ์ดใหม่ๆ ที่จะมีเอฟเฟกต์กลยุทธ์ต่างๆ ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถรออัปเดตต่อไปกันได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือจะเป็นแผนการอัปเดตตัวอาวุธ สิบเอ็ด ดาวซีรีส์เอคูเซริโอแล้วก็ตัวชุดเกราะ สิบ ดาวที่เป็นซีรีส์เอคุทาชิสุอาร์เมอร์นะครับซึ่งจุดประสงค์หลักในการอัปเดตนี้เข้ามาเนี่ยนั่นก็เพราะว่าจะให้ผู้เล่นสามารถใช้อุปกรณ์ได้ยาวนานมากขึ้น จึงได้มีการออกแบบอุปกรณ์ที่สามารถพัฒนาต่อได้ และยังคงสถานะต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตีบวกเลเวลของ Potential ตัว Augment อี เอ็กซ์ Augment แล้วก็รวมไปถึงการทำวัตถุ weapon กันด้วยก็ยังสามารถสืบต่อไปยังอาวุธตัวใหม่กันได้นะครับ ซึ่งจากที่ทีมงานได้บอกกันในครั้งที่แล้วนะครับ ที่บอกว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ระบบใหม่ที่จะเป็นของตัว Item Lab ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนกันเล็กน้อย เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โดยมันจะไปอยู่ในส่วนของ Item Trade แทน ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับ มันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นการอัปเกรดอาวุธต่อไป แต่ความจริงมันก็อัปเกรดแหละ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากการอัปเกรดตรงส่วน Item Lab นั้น มันจะไปอยู่ในตัว Item Trade ก็คือเป็นการแลกอุปกรณ์ชิ้นใหม่ไปเลย แล้วก็ยังสามารถสืบต่อความสามารถต่อไปได้ และเหลือเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมีการบอกอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ โอเค และนั่นก็เป็นจดหมายจากผู้พัฒนาในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงตอบคำถามกันบ้าง ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าการค้นหา อี เอ็กซ์ Augment นั้นยากเกินไป ช่วยทำให้ฟีเจอร์นี้ใช้งานได้ง่ายขึ้นได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า พวกเรากำลังวางแผนที่จะทำให้การค้นหา อี เอ็กซ์ Augment ใส่เครื่องหมายคำถามในตอนท้ายได้ เพื่อค้นหา อี เอ็กซ์ Augment ที่คล้ายคลึงกันทั้งหมด เรากำลังดำเนินการอัปเดตนี้ในเดือนธันวาคม ดังนั้นโปรดรอสักครู่จนกว่าจะมีการอัปเดตนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัว อี เอ็กซ์ Augment ที่มันจะแบบเป็นชื่อ อี เอ็กซ์ เป็นชื่อตัว Augment แล้วก็ต่อท้ายแบบเป็นตัวอักษรที่จะแบ่ง status แยกกันไปถึง ห้า ตัวใช่ไหมครับ ซึ่งเวลา search เนี่ยมันจะ search หาลำบากกันมาก แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวอักษรด้านท้ายนะครับ เขาจะเปลี่ยนให้เราสามารถใช้เป็นเครื่องหมายคำถามได้ เพื่อให้มีการ search หา Augment ที่เป็นชื่อด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันมา แต่ด้านหลังเนี่ยก็คือสามารถ search แบบต่างกันได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตที่จะมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ คำถามข้อที่ สอง กับคำถามที่ว่ามีการเพิ่มรูปแบบใบหน้าใหม่ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วมีแผนจะเพิ่มใบหน้าอื่นอีกในอนาคตหรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า ขณะนี้เรากำลังสร้างใบหน้าที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอนิเมะมากขึ้น โดยมีกำหนดการอัปเดตในเดือนตุลาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างใบหน้าแบบใหม่เพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เล่นที่มีปัญหาในการสร้างใบหน้าที่น่ารัก สามารถสนุกไปกับมันได้ อ่านี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ สอง ที่สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเดือนตุลาคมจะมีการเพิ่มใบหน้าแบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งจะเป็นใบหน้าที่เน้นไปในเชิงแบบอนิเมะมากขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ สาม นะครับ กับคำถามที่ว่า MARS Training Center เป็นสถานที่ไม่เพียงแต่สำหรับฝึก MARS เท่านั้น แต่ยังให้ลอง action อื่น ๆ ได้อีกด้วย สามารถเปิดให้เล่นตลอดเวลาได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า MARS Training Center เราจะเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มเติมเล็กน้อย และปรับปรุงเพื่อให้ง่ายต่อการทดลองต่างๆ มากขึ้น และจะให้เป็นภารกิจแบบถาวรด้วย โดยจะมีการอัปเดตในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ อ่านี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ สาม ที่จะเป็นตัว quest MARS Training Center นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัว quest ที่ตอนนี้เนี่ย มันจะอยู่ใน Limited Quest มันเป็น quest ที่เราสามารถทำการทดลองการใช้งาน MARS กันได้ แล้วก็รวมไปถึงการทำ action อื่นๆ แบบว่าทำการทดสอบการโจมตีทดลองใช้อาวุธชิ้นนี้ หรือไม่ก็แบบเป็นการ test damage ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการปรับให้มันมีฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายมากขึ้น ก่อนที่จะมีการปรับมาเป็น quest แบบถาวรต่อไปในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ โอเค แล้วนั่นก็เป็นช่วง Operation Report ในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆกันบ้าง ก็จะขอเริ่มจากส่วนที่มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนกันละกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นการเติมเงินผ่าน Bitcash ถ้าหากมีการซื้อแต้ม เอ ซี ตั้งแต่ ห้าพัน เยนขึ้นไปผ่าน Bitcash ก็จะมีโอกาสลุ้นรับแต้มเงินกลับคืนมานั่นเองนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการประกาศ live stream พิเศษ สิบสอง ชั่วโมงต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ก็จะเป็นไลฟ์ที่จะมีเหล่า guest เหล่าพิธีกรเนี่ยวนเวียนมาร่วมสนุกร่วมเล่น pso ทู ให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นไลฟ์ในวันที่ สิบสาม กันยายนเวลา สอง ทุ่ม เวลาบ้านเราก็จะเป็นตอน หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไลฟ์บน YouTube ในช่องของ New Genesis เอง แล้วก็จะมีการเล่นที่ยาน เก้า ใครได้อยู่ยาน เก้า ก็สามารถไปแจมไปร่วมสนุกกันได้นะครับ อ่ะ ถัดไปก็จะเป็นแคมเปญที่มีเหมือนกันทั้ง สอง เซิร์ฟเวอร์กันบ้าง ก็เริ่มจาก pso ทู Original Soundtrack Volume เจ็ด กับ แปด ที่ได้มีการปล่อยให้ฟังกันไปแล้วนะครับ ก็คือมีการปล่อยเรื่องของเพลง Original Soundtrack ของตัวเกม pso ทู เนี่ยบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่างเช่น Spotify Apple Music Amazon YouTube Music Line Music ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีการปล่อยให้เราสามารถไปฟาร์มไปโหลดกันได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี volume ที่ เก้า กับ สิบ เนี่ยในเดือนกันยายนต่อไปด้วยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นแคมเปญในเกมกันบ้าง ก็เริ่มจากแคมเปญส่วนแรกนะครับ ที่จะเป็น Start Dash หรือก็คือ Head Star ที่จะให้ทำการสุ่มกาชานะครับ ฟรีๆ วันละ สิบ ครั้งกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นแคมเปญที่ต้อนรับผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่กลับมาเล่น แต่ใครที่อยู่ตลอดเนี่ยก็สามารถเปิดตัวตู้กาชาตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ โดยจะสามารถเปิดได้เนี่ยวันละ สิบ ครั้งในตู้พิเศษในครั้งนี้ ซึ่งความจริงก็เป็นแคมเปญที่ได้เริ่มกันไปแล้วนะครับเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนเป็นต้นไป ถ้าหากว่าทำการสุ่มวันหนึ่งเนี่ยครบ สิบ ครั้งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด หนึ่งร้อย โล ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของรางวัลของตัวแคมเปญในครั้งนี้ก็อย่าลืมมาทำการสุ่มกันด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแคมเปญอื่นๆ ที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้ก็อย่างเช่น Item Enhance Support Campaign ก็จะเป็นแคมเปญที่เป็นการ boost ในเรื่องของการทำของเอยหรือไม่ก็จะเป็นตู้กาชาพิเศษในการเล่นเกมอย่างที่จะสแกนเนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมีการประกาศมาอีกครั้งหนึ่งในภายหลังนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นการ renew ตัว One พี เอส โอ ทู Day นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เคยมีการทำคลิปแยกไปแล้วนะครับว่า pso ทู Day เนี่ยจะมีการปรับมาเป็น สาม วันแบ่งเป็น สอง ช่วง แล้วก็เรื่องของตัว boost กับไอเทมเนี่ยก็จะมีการแจกให้กับผู้เล่นทุกคน ส่วนใครที่มีการใช้งานพรีเมียมก็จะได้รับไอเทมกับ boost ที่มากกว่าปกตินั่นเองนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมได้มีการอธิบายกันแล้วได้เลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมกับแคมเปญที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับไลฟ์ครั้งต่อไปนั้นจะมีขึ้นในวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีการประกาศอัปเดตในเดือน สิบ ต่อไป ก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปสรุปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน